ครับวันนี้จะพามาชมเสาเฉลียงยักษ์นี่ครับ อยู่ในป่านะครับ ในป่าแห่งหนึ่งนะ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แถวนี้ลักษณะมันเป็นเหมือนกับ เป็นลานหินเป็นหิน เหมือนกับอยู่ใน ภูผาเทิบนะครับ ข้างในเราจะพาไปชมกันนะครับ ข้างในด้านในนะครับ มันเป็นเหมือนกับภูผาเทิบเลยเนี่ยนะครับพื้นที่ลักษณะแบบนี้ จะมีลานหินต่างๆหิน ชั้นหินนะครับนู่น จะเป็นทางเข้าไป ด้านใน ก็อยู่เลย สามพัน โบกมานะครับมาจากทางเขมราชนะ ผมสันนิษฐานว่ามันเป็นเหมือนกับ เมื่อสมัยดึกดำบรรพ์ก่อนหน้านี้ แถวนี้มันน่าจะเป็นทะเลนะครับ ลักษณะ นะครับ มันเป็นหินที่ซ้อนกันขึ้นไป เกิดจากการกัดกร่อนของน้ำ นะครับ นี่นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีมามันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับตามสภาพ แวดล้อม นู่นนะครับ นี่นะครับมันเป็น หิน ที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ นะครับคงไม่มีใครมายก เอาขึ้นมาวางแน่นอนล่ะ อ่ะ นะครับ บางอย่างมันก็นานไปมันก็แตกออกมา นี่นะครับ แตกออกมา หลายพันตันนะครับเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ ว่านะ อันนี้คือ ใหญ่ยักษ์นะมีมีผึ้งด้วยนะครับเข้ามาทำรัง นู่น สันนิษฐานนะครับ มันต้องเป็นทะเลดึกดำบรรพ์นะ แถวนี้นะครับนี่ ดูรู้เลยนะ นะครับ เสาเฉลียงยักษ์นะครับ มีผึ้งด้วยนะครับ ไปแล้ว ลอยน้ำนะครับลอยน้ำเนี่ย ลอยน้ำกัดเซาะ แถวนี้ต้องเป็นก้นมหาสมุทร สมัยโบราณนะครับ สภาพของ พื้นมหาสมุทรนะครับสมัยดึกดำบรรพ์ พื้นทะเลนะครับท้องทะเลสมัยดึกดำบรรพ์นะครับเนี่ย ใครจะคิดนะครับถึงว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นมาแล้ว ในสมัยโบราณ การเวลาผ่านล่วงเลยมานับหลายๆล้านปี เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านปีมาแล้ว ครับ รอยน้ำกัดเซาะ บริเวณกว้างมากเลยครับ อันนี้ชัดเจนมากเลย ก็มีอีกนะครับแต่มันเป็นเล็กๆนะ ด้านนู้นนะครับ เสาเฉลียงยักษ์ อยู่ในอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ บริเวณกว้างมากเลยครับ จากนี้ไปก็จะไปที่ผาแต้ม อนาคตข้างหน้าไม่แน่ไม่แน่เหมือนกันมันจะแตกออกมาเรื่อยๆนะก็มีรอยมันแตกออกมาอยู่ หินนะครับ แตกออกมานะ เกิดจากการกัดกร่อนของน้ำสมัย โบราณนะครับ เนื้อที่เป็นหลายหมื่นไร่นะครับแถวนี้